กราบสวัสดี เอฟ ซี พี่ป้าน้าอาทุกคนนะครับผมที่ตามลาวพัฒนาอยู่เนาะก็ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบอ่ะมาสักทีนะครับสำหรับตัวเจาะตัวเน้นนะครับ อืมสามหกเจ็ดสี่แปดศูนย์นะครับ สามหกเจ็ด สี่แปดศูนย์มีตัวไหนเข้าบ้างนะครับซ้ายเหนื่อยผมหลุดนะสองตัวเนี้ยโอ้ไม่มาครับเลขตารางนะครับเจ็ดสี่ก็เป็นตัวเน้นที่ผมบอกว่ามีห้า หก เก้า เจ็ด สี่ที่มันเด่นนะครับ เจ็ดสี่ก็เข้าศูนย์ไม่มีศูนย์แปดนะครับ เด่นบนเข้าสี่ร้อยนะครับ ไม่มาสิบหน่วยแต่มันมาที่ร้อยนะครับ ส่วนเด่นจันทร์นะครับให้สี่กับห้าเข้าสี่ครับ เด่นจันทร์นี่เจ็ดสี่ ร้อยเข้าสี่ตรงๆครับมันเน้นเลยนะครับ หลักร้อยเข้าสี่ ส่วน ตัวเจาะนะครับนี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่เข้าตัวกลับก็เป็นตัวเน้นนะครับคือผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้จับตามหลัก นะแต่ตามหลักผมจะจับตรงนี้ <laughs> สังเกตตรงนี้สามตัวไม่มานะครับเพราะว่าไม่มี มันมีสี่แปดนะครับถ้าศูนย์สี่แปดคงได้นะ เออสี่แปดจับไปอยู่แต่สี่แปดไปอยู่ที่ตรงกลางนะครับ เจ็ดสี่เข้าตัวนี้ครับ เจ็ดสี่ ล่างครับ ก็เป็นตัวเน้นที่ผมมองไว้อยู่ว่ามีสิทธิ์เป็นไปได้ผมชอบนะตอนใกล้จะออกผมยังคิดว่าเจ็ดสี่น่าจะมาล่างแต่บนผมวิเคราะห์ผิดนะครับคิดว่าจะเป็นหกศูนย์ ห้าศูนย์คือน่าจะมีศูนย์ นะไม่ใช่เลยนะครับเขาเอาเอ่อ เอานี่มา เอาแปดมานะครับก็นี่ชุดสี่ตัวผมเข้าตรงนี้นะครับ นี่นี้ศูนย์มาศูนย์มา เจ็ดสี่นะครับล่างตรงๆนะครับอันนี้ก็คือผมจับชุดสี่ตัวให้เจ็ดสี่ เข้าไปสองตัวนะครับเจ็ดสี่แปดศูนย์หลักร้อยเข้าครับ อ่ะก็โอเคนะตัวเจาะผมมาแล้วนะครับ หลังจากที่งวดก่อนผมเข้าแค่ เลขห้าตัวเด่นนะครับ โอเคไปกันต่อสำหรับวันนี้นะครับ นี่มาดูของวันพุธกันนะครับพุธที่ยี่สิบสองนะครับ มาดูเลขในตารางเลขในตารางงวดนี้นะครับประกอบไปด้วย เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ สอง สาม สี่ครับ ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปดนะครับ อ่ะอันนี้คือเลขในตารางที่จะจับวิน เด่นบนรอบนี้ประกอบไปด้วย สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์นะครับเด่นบน ส่วนเด่นพุธนะครับได้ไปที่ สาม สี่ ห้า รอบ รอบวันจันทร์ที่ผ่านมาผมให้เด่นจันทร์ที่ สี่กับห้านะครับสองตัวเองนะคือผมคัดแล้ว <laughs> แต่ตัวตัวสายเหนื่อยผมก็ยังคิดอยู่ตอนแรกว่าจะเอาสี่กับห้าแล้วจะเอาห้ากับหกไปเลือกห้ากับหกนะแต่เลือกเลือกผิดต้องขออภัยนะครับสำหรับ สายเหนื่อยคือ มันชั่งใจระหว่างสามตัวเนี้ยมันจะเลือกสามตัวไม่ได้นะครับมันต้องเลือกสองตัว ถ้างั้นจะไม่ใช่ชุดเด่นชุดเน้นนะครับต้องขออภัย สำหรับคิดว่าห้ากับหกน่าจะมาบนแล้วเจ็ด สี่ สี่คือน่าจะมาคือมาล่างนะผมก็ชอบอยู่นะเจ็ด สี่ แต่ไม่ได้เน้นให้นะครับ ไม่ได้เน้นแบบว่าต้องเลือกสี่กับห้าไงแต่ว่าเจ็ด สี่ผมมีเจาะให้นะครับเข้าตรงๆนะเจ็ด สี่ล่าง ส่วนหลักร้อยรอบนี้ผมมองดูแล้วนะน่าจะเข้าต่อนะ เอ่อสาม สี่ เจ็ดอันนี้คือคัดมาแล้วนะครับ คัดมาแล้วนะไม่ได้ลงชุดเต็มให้ สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แล้วก็ เจ็ด เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ ซื้ออะไรก็ได้สำหรับหลักร้อยนะครับหรือหลักหน่วยล่างนะครับก็คือ สาม สี่ เจ็ดครับ ส่วนสายเหนื่อยสองตัววันนี้คือสูตรนี้รอบที่แล้ว คือรอบที่แล้วผม อืมไม่เลือกสูตรนี้มานะ ถ้าเลือกสูตรนี้มาสายเหนื่อยผมไม่หลุดนะเพราะว่ามันได้สามกับสี่นะครับ เออ เลยหลุดไปเลยนะครับ สำหรับสายเหนื่อยอ่ะ รอบนี้นะครับผมเลือกสูตรนี้มาก็แล้วกัน ซึ่งสถิติเขาเดินดีนะครับ นะก็ต้องขออภัยสำหรับเสียงที่ แหบๆนะครับ ผมเลือกเด่นไปที่ สามกับสี่ก็แล้วกันนะครับรอบที่แล้วก็ได้สาม สี่นะจากสูตรนี้เนี่ยเออมันเดินดีนะก่อนหน้านั้นคือเก้ากับศูนย์แต่ไม่ชอบยังไงไม่รู้ไม่เลือกมานะ วันนี้ขอเลือกก็อย่าทำเสียเส้นก็แล้วกัน สามกับสี่นะครับสำหรับสายเหนื่อยคิดว่าน่าจะผ่านนะ จากการวิเคราะห์แล้วนะครับผมผ่านการวิเคราะห์กันกรอง จากหลายๆสูตรคิดว่าน่าจะเป็นชุดสาม สี่น่าจะผ่านนะทำไมไม่เลือกเจ็ด แปด <laughs> เออมันมันก็ต้องเลือกสาม สี่อย่างนั้นแหละสูตรที่เดินดีอ่ะ ทีนี้มาดูตัวเจาะนะครับว่ามันมีอะไรบ้างอาจจะไม่ได้จับตามหลักให้เดี๋ยวถ้าตามหลักผมจะไปจับไอ้ตรงสี่ตัวให้ก็แล้วกันนะครับหรือชุดสามตัว อืมเด่นสาม สี่ประกอบไปด้วย สามสี่ สามห้า สามเจ็ด สี่สอง สี่ห้า สี่แปด นะครับ แล้วก็มีชุดเด่นคือเจ็ดกับแปดก็น่ามองนะครับ ก็จะมี เอ่อ ห้าเจ็ด ห้าแปด เจ็ดแปด นะดูสิ เก้าชุด แล้วก็มี เจ็ดศูนย์กับ สี่สี่ถ้าเบิ้ลนะวันนี้ผมมองสี่สี่นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นชุดสี่สี่หน้าเบิ้ลครับสิบเอ็ดชุดเหมือนเดิมนะครับสามสี่ สามห้า สามเจ็ด สี่สอง สี่ห้า สี่แปด ห้าเจ็ด ห้าแปด เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ ตัวที่เด่นคือสามสี่อ่ะมาดูชุดสามตัวชุดสามตัวผมจับให้ไปที่ สามเจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่สอง เจ็ดสี่สาม เจ็ดแปดสี่แล้วก็ สองแปดสี่ครับหกชุดนะครับสำหรับชุด สามตัวส่วนสี่ตัวนะครับผมให้ไปที่ สี่สามเจ็ดศูนย์ สองสี่เจ็ดศูนย์ สี่สองแปดสี่ แล้วก็ ห้าเจ็ด สี่สาม นะครับ ก็ระวังเบิ้ล สี่สี่ อีกชุดหนึ่งถ้าผมมองไว้อยู่นะครับ เอ่อ อาจจะเบิ้ล สี่สี่เจ็ดศูนย์ นะ นี่ ห้าชุดเลยนะครับ วันนี้ ห้าตัว เอ่อ สี่ตัวนะครับ ขอเลื่อนขึ้นหน่อย เมื่อกี้ตกขอบหรือเปล่า สี่สองแปดสี่ ห้าเจ็ดสี่สาม สี่สี่เจ็ดศูนย์ สี่สามเจ็ดศูนย์ สองสี่เจ็ดศูนย์ นะครับ บางช่องจับเยอะกว่าผมนะ ชุด สี่ตัวเนี่ย <laughs> อ่ะ ทีนี้มาดูตัวเน้นนะ ตัวเน้นชุดสองตัวผมเน้นไปที่ สี่สอง สามเจ็ด สามสี่ สี่แปด ห้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ เน้น สี่สี่ ด้วย ระวังเบิ้ล วันนี้ผมก็มองไว้อยู่นะครับ อ่า ทั้งหมด มีกี่ตัว สามสี่ สามเจ็ด สี่สอง สี่แปด ห้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ แล้วก็ สี่สี่ ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ปกติผมไม่เคยเน้นเลขเบิ้ลนะ วันนี้ชอบ สี่สี่ <laughs> เออ สี่สี่ นะครับ ไม่มี สี่ศูนย์ นะ มี สี่สี่ ผมชอบก็นะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับแนวทางที่ผมให้นะครับ ทุกอย่างมาจากการวิเคราะห์นะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี สาม กับ สี่ วันนี้คิดว่าน่าจะผ่านนะครับ สูตรนี้น่าจะเดินต่อนะ คือเป็นสูตรที่ผมค้นพบตั้งหลายงวดแล้วแหละ ผมก็จับให้แต่งวดล่าสุดไม่ได้เน้นไอตัวสายเหนื่อยตรงตรงสูตรนี้ รอบนี้เอาสายเหนื่อยสูตรนี้แหละที่เดินดีนะครับ มาจับให้นะครับ หลักร้อยมั่นใจตัวไหน ผมชอบทั้งสามตัวเลย อาจจะมาสามตัวนี้อาจจะมา ร้อยสิบหน่วยเลยก็ได้ เจ็ดสี่สาม ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม เออ ห้าเจ็ด สามเจ็ด ได้ไหม <laughs> ไม่แน่นะครับผม หรือถ้าใครไม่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 เลือกสามเจ็ด ผมว่าสี่กับเจ็ด เอ้ยสามไม่เลือกสามสี่ ผมให้สี่กับเจ็ดก็น่าสนใจนะครับ รอบที่แล้วผมเลือกเด่นไปนะ ผมมันจะมีรอบนี้นะ สี่ สาม เจ็ด ห้า แล้วก็ ศูนย์ ห้าตัวนะ สี่ ห้า เจ็ด สาม ศูนย์ นะครับ ที่ผมมองไว้ว่ามีเปอร์เซ็นต์มาเนาะ มองดูสวยงามนะ ก็น่าจะผ่านรอบนี้ตัวเจาะ ไล่ดูจากสถิติการมาแล้ว รอบนี้เราน่าจะผ่าน ต่อนะครับสำหรับ ลาวพัฒนาวันพุธฝากไว้คืนนี้นะครับให้พิจารณากัน ก็ชื่นชอบก็กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับกับการลุ้นลาวพัฒนา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีของวันพุธ พรุ่งนี้ยี่สิบสอง นะครับผมโชคดีครับ